ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งปัญหาที่แก้บ่จบบ่สิ้น สักทีนะครับก็คือปัญหาหนูเข้าห้องเครื่อง นะครับ อ่ารอบก่อนนี่นะครับผมแก้ปัญหาหนูเข้าช่อง ช่องนี้นะครับเข้าไปในช่องช่องลม ช่องอากาศตรงนี้ ไปกัดสาย สายน้ำ นะครับเฮ็ดให้น้ำ มอเตอร์สายมอเตอร์นะครับให้มอเตอร์บ่หมุน อ่าที่นี่ ปัญหาต่อมาที่มันแก้บ่จบก็คือหนูมันสิยังเข้ามาห้องเครื่องตัวนี้แล้วก็มา กินอาหารนำอาหารมากินตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็มากัดสายไฟมาขี่ใส่ มาอาศัยอยู่ในห้องเครื่องตรงนี้สิเห็นว่ามีเศษ อ่าอาหารที่ หนูมันเอามากิน นะครับตรงนี้อีก นะครับตรงนี้ นี่ มีอยู่หลายจุดนะครับที่หนูมันเอามา อ่า เป็นที่อาศัยในนี้ มันแก้ปัญหาบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ นะครับ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ ให้เห็นนะครับ ตรงนั้นนะครับ นี่ จะเห็นเศษอาหาร นะครับ นะ เห็นนะครับ แล้วก็มีห้อย หนูที่มาอยู่อาศัย อยู่ในนี้นะครับเป็นที่พักของมัน อย่างดี นะครับ ที่นี่ปัญหานี่มันแก้บ่จบ เพราะว่ามันมีช่องข้างล่างนะครับใต้ห้องเครื่องหนูมันสามารถเข้ามาได้ อ่าที่นี่ อ่าผมก็ได้ไปหาข้อมูลว่าเฮ็ดจั่งใดหนูมันสิบ่มาอาศัย อยู่ในนี่อยู่ในห้องเครื่องเฮาได้นี่มันมากัดนี่ลักษณะมันมากัด นะครับ สายไฟหลายเส้นที่มันกัดไป นี่ ก่อนอื่นที่เราสิหาวิธีป้องกันบ่ให้หนูมันเข้ามานะครับพี่น้องเนาะเราก็ต้องทำความสะอาดคราบเก่าๆของมันออกก่อนนะครับทั้งเศษอาหารทั้งเศษอิหยังที่มัน อ่าเคยเอามาอยู่มากินอยู่ในนี้นะครับไปครับไปทำความสะอาดกันเลยครับ ถ้าพี่น้องลักษณะที่ ของที่มันเอามากินนี่คล้ายๆเป็นลักษณะเป็นคือเม็ดองุ่นนะครับบ่ฮู้ว่ามันไปเอาองุ่นไสมากินนะครับแล้วมันก็คายเม็ดองุ่นไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็คงตามมากินนะครับเป็นเศษเปลือกเป็นองุ่นฟังเสียงนะพี่น้องเนี่ย เหมือนลักษณะเป็นเม็ดองุ่นที่มันไหลเข้าท่อนะครับ ถ้าพี่น้องต้องจัดการพวกนี้ออกให้หมดนะครับ อ่าพอเดี๋ยวดูดเศษพวกอาหารเศษพวกเม็ดองุ่นพวกนี้ออกแล้วเดี๋ยวก็สิเอา น้ำน้ำมาล้างออกน้ำยามาล้างออกนะครับเนาะ ต้องทำความสะอาดดูดข้างในห้องโดยสารนำนะครับห้องเก๋งนำเพราะว่ามันอาจจะมีเศษพวกขนม นะครับเศษอาหารหรือว่าอิหยังต่างๆที่เฮ็ดให้มันมีกลิ่นแล้วก็หนูมันก็เข้ามานี่เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่หนูมันมาเข้าห้องเครื่อง มันอาจจะได้กิน อิหยังสักอย่างอยู่ในนี้เพราะว่า อ่าก็มี หน้าน้อยนะครับลูกน้อยอาจสิกินขนมแล้วหล่นลงนะครับมีกลิ่นให้หนูมันมานะครับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำความสะอาดออก ดูดออกให้หมดนะครับ ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับที่เฮ็ดจากน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติช่วยในการดับกลิ่นต่างๆนะครับเพราะว่าในห้อง ห้องเครื่องนี่หนูมันเอาเศษอาหารพวกมะขี้มะเหี่ยวใส่มันก็สิมีพวกกลิ่นนะครับก็เอา มาล้างออก ช่วยในการดับกลิ่นได้นะครับพี่น้องครับ ไปทำความสะอาด ห้องเครื่องกันครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะต่อไปก็เป็นวิธีการป้องกันบ่ให้หนูมันกลับเข้ามาในห้องเครื่องของเราได้อีกนะครับเนาะ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับพี่น้องทุกคนสามารถเฮ็ดได้นะครับ พี่น้องสังเกตเห็นหลอดไฟทางหลังคาโรงจอดรถบ่ครับ อันนั้นนะครับเป็น วิธีการป้องกันบ่ให้หนูมันกลับเข้ามาในห้องเครื่องของเรานะครับผมได้ข้อมูลมาว่า ถ้าเราเปิด ไฟโรงจอดรถให้สว่างนะครับทั้งข้างซ้ายข้างขวาหนูมันสิบ่กล้าเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นการทดลองจากข้อมูลที่ผมได้มาเนาะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแลง ผมเปิดไฟไว้แล้วนะครับเนื่องจากว่ามื้อนี้ต้องไปเข้างานกะดึกนะครับเดี๋ยวมื้อเช้านะครับเนาะเฮามาเบิ่งว่า ผลของการที่เปิดไฟไว้ทั้งคืนนะครับหนูมันสิกล้ากลับเข้ามาในห้องเครื่องของเราบ่นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วนะครับเนาะผมก็เปิดไว้นะไฟมีสองหลอดนะครับข้างซ้ายข้างขวาอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับเนาะกลางคืนมันก็สิสว่าง ทั้งโรงจอดรถนี่แหละครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าหนูมันสิกล้ากลับเข้ามาบ่นะครับมื้อเช้าถ้ามันมาจริงมันต้องมีร่องรอยให้เราเห็นนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งห้องเครื่องที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ครับพี่น้องครับหลังจากเขาทำความสะอาดห้องเครื่องเรียบร้อยโดยการล้างออกนะครับใส่น้ำยาอเนกประสงค์ที่เราเฮ็ดขึ้นจากน้ำหมักนะครับสิช่วยในการดับกลิ่น นะครับก็กลิ่นก็ลดลงนะครับเดี๋ยวมื้อเช้าเรามาเบิ่งนะครับตอนนี้สภาพหลังจากทำความสะอาดแล้วจะเป็นจังซี่นะครับ ในคืนนี้นะครับถ้าหนูมันเข้ามามันก็ต้องเห็นร่องรอยนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงาน มื้อเช้าครับผม ครับพี่น้องอันนี้เป็น ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเวลาเที่ยงคืนกว่าๆนะครับเนาะ อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าตอนกลางคืน โรงจอดรถเฮาสิมีความสว่างเป็นอย่างไรนี่แหละครับตามภาพที่พี่น้องเห็นนี่นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะครับ อ่าหลังจากที่ผมได้รี่กล้องเบิ่งนะครับก็ยังบ่ทันเห็น หนู แล่นผ่านนะครับเนาะแต่อาจสิเบิ่งบ่ละเอียดเดี๋ยวมื้อเช้านะครับเฮาไปเบิ่ง หน้ารถนะครับที่เฮาทำความสะอาดเรียบร้อยว่ามันมีร่องรอยบ่นะครับเนาะแต่คร่าวๆนะครับผมได้พยายามรี่เบิ่งกล้องอ่าทุกๆทุกๆชั่วโมงแล้วนะครับ ยังบ่ทันเห็นนะครับยังบ่ทันเห็นหนูมานะครับหนูมันสิแล่นมาจากมุมข้างซ้ายมือนะครับมุมนั้นเป็นมุมของรั้วนะครับหัวบ้านนะครับมันสิแล่นเข้ามาในห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ นะถ้าหนูเข้ามามันสิเข้ามาทางนี้แหละครับมันก็สิเห็น นะครับแต่แต่ตอนนี้ยังบ่ทันเห็นนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งมื้อเช้าครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วครับเช้าแล้วครับกลับมาถึงบ้านนะครับเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งภายในห้องเครื่องนะครับว่าเมื่อคืนนี้มีหนูเข้ามารบกวนห้องเครื่องเฮาบ่นะครับไปครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ตามที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับตอนนี้ยังบ่ทันเห็นร่องรอยของหนูเข้ามานะครับยังอยู่ในลักษณะ สะอาดคือเก่าอยู่นะครับยังบ่ทันมีเศษอาหารหรือว่า บ่มีร่องรอยของหนูที่มาปีนมาตาม น้ำเครื่องยนต์น้ำฝา นะขอบเครื่องน้ำสายพวกนี้นะครับยังบ่ทันเห็นรอยนะครับถือว่าคืนแรกก็ น่าจะบ่มีหนูเข้ามานะครับเนาะก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับปกติหม่องนี้มันสิเป็นหม่องหนูที่เอา อาหารเข้ามานั่งกินอยู่นี่นะครับนี่ช่วงนี้ของเครื่องนะครับ ตอนนี้ยังปกติดีอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้ผลเนาะครับในการเปิดไฟไว้คืนแรกนะครับ นะครับ พี่น้องครับ นี่ เป็นหม่องนั่งกินอาหารของมันแบบอย่างดีเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ ครับโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งอีกสัก สามสี่ คืนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมมาจนถึง เวลาตอนนี้นะครับเนาะผ่านไป สี่มื้อห้ามื้อนะครับพี่น้องเนาะ เหตุการณ์ภายในห้องเครื่องเฮายังปกติดีอยู่ก็ถือว่าได้ผลระดับหนึ่งนะครับเนาะแต่ไปเบิ่งกันยาวๆนะครับพี่น้องก็เป็นวิธีการป้องกันหนูบ่ให้กลับเข้ามา อยู่ในห้องเครื่องเฮานะครับอยู่อาศัยในห้องเครื่องแล้วก็เอาพวกอาหารต่างๆมากินในห้องเครื่องเฮาแถมยังมากัดสายไฟเฮาอีกพี่น้องครับก็พี่น้องเอาไป ใส่เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อถ้าโรงรถบ่มี ไฟบ่มีหลอดไฟแบบนี้ก็พี่น้องก็ต่อสายมาสักหลอดนึงนะครับสองหลอด ฝั่งละหลอดนะครับพี่น้องเนาะป้องกันบ่ให้หนู เข้ามา กัดสายไฟมาขี่ใส่เอาอาหารเข้ามากินในห้องเครื่องเฮาถือว่าได้ผล ระดับ หนึ่งนะครับเพราะเพราะว่าตอนนี้ยังทดลองในระยะเวลาสั้นๆยังบ่ทันถึงอาทิตย์นะครับเบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมต้องลาพี่น้องไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ